จุดไฟแล้วค่ะ มะกรูดก็ไม่มี จุดเพื่อความอบอุ่น จุดแก้เหงา ได้เวลากลับไส้กรอกแล้วค่ะ ไส้กรอก อ๋อ ขนมมีอยู่ ขนมมีอยู่ ข้าวก็เหลืออยู่ ไส้กรอกก็ยังพันไม่เป็น เพิ่งจะทำครั้งแรก ที่ช่วยแม่ทำที่อังกฤษก็ทำไส้เทียม นี่เอาไอ้คลิงฟิล คลิงฟิล์ม ม้วนเอา <laughs> นี่ค่ะ อีก 3-4 วันนะ อีก 4 วันนะถึงจะกินได้ น้ำเขาเริ่มออกมาแล้วค่ะ แล้วมันก็จะแข็ง แข็งเดี๋ยวเราปั้นใหม่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะขึ้นไปกับเบคอน เบคอนอยู่ข้างบน ตู้เย็นข้างล่าง มันก็เล็กทั้งสองตู้ ข้างบนก็เล็ก แต่ข้างบนลูกไม่ค่อยได้มีอาหารอะไร <laughs> มัวแต่ทำงาน เนี่ยวันนี้ก็ไปทำร้านตัวเอง ตี 1ก็ตี 2ก็ไปทำออฟฟิศ เลิก 9 โมงเช้า <laughs> เพื่อนเข้ามาจากเพชรบุรี นี่ค่ะ โอ้ เบคอน <laughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ <laughs> ดูเปิดไฟกันไว้หมด <laughs> ฮึบ ต้องเกาะราวบันไดไว้ให้แน่นๆ <laughs> ยังดีได้ขึ้นมากวาดบ้าน เพราะว่าน้องกายอยู่คนเดียวไม่กล้าขึ้นมา กลัวเวียนหัว กลัวลื่น เวลาขึ้นลงบันได น้องกายอยู่ก็เขาก็ทำช่วย แล้วเขาก็อยู่เป็นเพื่อนด้วย <laughs> รู้สึกว่า ต้นเดือนนี่ก็เงินเดือนเขาขึ้นแล้วมั้ง เงินเดือนเขาก็ขึ้นไวนะ เพิ่งทำนะคะ ได้2หรือว่า3เดือนหรือยังเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆลงมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ได้ไปส่ง สวัสดีค่ะ